โอ้โห อะไรจะขึ้นง่ายกันขนาดนั้นนะครับ เพราะล่าสุดคนเขมรถึงกับลุกฮือกันทั้งประเทศเลยนะ เนื่องจากมีบริษัทร่วมทุนระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็เวียดนามเนี่ยไปเปิดบริษัทใหม่ที่เขมรนะครับ แล้วดันขึ้นป้ายเป็นภาษาเกาหลีกับเวียดนาม แต่ดันไม่มีภาษาเขมร ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะพงออกคนนี้คนเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมนะ ถ้ายินเสียงน้าแบบนี้ ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับน้าด้วยกันละกันสำหรับใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงความโอลวนชลเกของคนเขมรกันอีกแล้ว โดยในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมันมีการเปิดเผยจากสื่อกัมพูชารวมถึงหลายๆเพจใน Facebook ของเขมรด้วยนะครับว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญซึ่งเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Lisley Clippy นะครับฟังจากชื่อน่าจะเป็นทำเกี่ยวกับขนมนะอันนี้นะก็เดาเอาจากชื่อก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ประเด็นก็คือมันเป็นการลงทุนของสองประเทศในการเปิดบริษัทนี้นะครับคือประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ประเทศเวียดนามแล้วในวันที่บริษัทนี้เปิดอย่างเป็นทางการทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการขึ้นป้ายเอาไว้ใหญ่โตเลยนะครับโดยป้ายนี้เนี่ยก็ใหญ่ประมาณเท่าๆกับรั้วของหมู่บ้านที่มันใหญ่ๆนะครับทุกคนก็น่าจะนึกภาพกันออกนะโดยในป้ายก็จะมีธงเกาหลีติดอยู่ด้านซ้ายแล้วก็มีธงเวียดนามติดอยู่ที่ด้านขวาส่วนตรงกลางก็จะมีภาษาอยู่สามภาษาที่เขียนไว้ก็คือภาษาเกาหลีภาษาเวียดนามแล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วย และนี่แหละที่มันทำให้เกิดดราม่าขึ้นในทันทีเพราะคนกัมพูชาพอได้ทราบข่าวนี้ก็ถึงกับลุกฮือขึ้นมาในทันทีแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะครับว่าเฮ้ยเปิดบริษัทในกัมพูชาแต่ทำไมถึงไม่ขึ้นป้ายเป็นภาษากัมพูชาล่ะทำอย่างนี้มันไม่ไว้หน้าคนเขมรชัดๆรวมถึงธงก็ดันเป็นธงของต่างชาติ แล้วก็มีการร้องเรียนไปที่กระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงพาณิชย์กันด้วยนะครับว่าทำไมถึงปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วมันจะเกิดขึ้นอีกกี่ครั้งเรื่องแบบนี้เนี่ยหลังๆมันมีบ่อยมากๆทำไมถึงชอบให้ต่างชาติเข้ามาเปิดกิจการในกัมพูชาแล้วใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ของกัมพูชา แล้วดันมีการยกตัวอย่างไปถึงเรื่องของประเทศไทยด้วยนะครับ อะไรๆก็ไทยนะเขาบอกว่าในช่วงช่วงนี้เนี่ยเห็นบ่อยมากเวลาที่มีตลาดนัดตามถนนหนทางก็มักจะมีป้ายที่ขึ้นเป็นภาษาไทยแล้วก็ขายพวกสินค้าไทยอาหารไทยแล้วตอนนี้ก็กำลังมีปัญหากับเวียดนามทำไมถึงปล่อยให้มีธงของเวียดนามขึ้นมาบนป้าย อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนกับเรื่องนี้เนี่ยมันจะรุนแรงกว่าที่ทางบริษัทนี้คาดการเอาไว้เพราะในช่วงวันที่สิบแปดที่ผ่านมาอยู่ดีๆทางบริษัทก็ได้มีการเอาป้ายนี้ออกไปในทันทีเหลือแต่เพียงพื้นหลังสีฟ้าเปล่าๆนะครับซึ่งในการที่ป้ายว่างเปล่าเนี่ยนะก็ไม่อยากจะคิดไปในแง่ร้ายนะหรือว่าบริษัทเกาหลีและก็เวียดนามเขาจะเลิกกิจการไปแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะจริงๆถ้าหากมีการเปลี่ยนป้ายก็น่าจะเหลือชื่อบริษัทเอาไว้หรือว่าเขียนเป็นภาษากัมพูชาก็ได้ แต่นี่เขาเลือกที่จะเอาป้ายออกไปเลยแล้วณปัจจุบันนี้ทางบริษัทนี้ก็ยังไม่มีการรับพนักงานเข้ามาทำงานแต่อย่างใดแล้วก็ยังคงเงียบอยู่ตั้งแต่วันที่เปิดบริษัทจนถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับมันก็ได้มีคำชี้แจงจากกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยทางสื่อเจ้าหนึ่งของเขมรได้ไปสัมภาษณ์ว่าคุณมันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้การที่จะมีบริษัทอื่นในต่างประเทศมาเปิดบริษัทที่กัมพูชามันมีข้อจำกัดอะไรบ้างและทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็บอกว่าในตอนนี้มันมีเงื่อนไขอยู่สามเงื่อนไขข้อแรกก็คือจะต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพถูกต้องเป็นเครื่องหมายการค้าในประเทศกัมพูชาและจะต้องใช้ภาษาเขมรอ่าอันนี้ก็เคลียร์นะครับคือข้อแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ภาษาเขมรก็แสดงว่าบริษัทนี้ทำผิดไปแล้วหนึ่งข้อนะ ส่วนข้อที่สองนะครับเครื่องหมายการค้าในเขมรจะต้องได้รับการอนุมัติจากกระทรวงพาณิชย์หรือสถาบันที่เกี่ยวข้องและข้อที่สามก็คือเครื่องหมายการค้าในกัมพูชาจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอน Stop One Shop ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับแต่เขาบอกว่ามันจะต้องได้รับการอนุมัติจากข้าราชการที่บริหารในแต่ละจังหวัดอะไรประมาณนี้ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็คือไม่มีธงเกาหลีอยู่บนป้ายเนี่ยก็เดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเลยนะครับ สำหรับการติดป้ายที่มันไม่ใช่ภาษาเขมรเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมคนกัมพูชาพวกเขาถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรกันขนาดนั้นไก่แค่ขึ้นป้ายที่มันเป็นธงชาติเกาหลีแล้วก็ธงของเวียดนามซึ่งจริงๆมันก็ดูไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรสักเท่าไหร่ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าเรื่องนี้ถ้าหากจะถามว่าใครผิดก็คงจะต้องโยนความผิดไปให้พวกเจ้าหน้าที่ข้าราชการนั่นแหละที่วันๆคงจะรับแต่เงินและไม่น่าที่จะตรวจสอบอะไรซึ่งถ้าหากไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อมวลชนก็คงจะไม่มีการแก้ไขคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการไม่ให้เกียรติคนเขมรทั้งประเทศจับเอาเจ้าของบริษัทมาติดคุกและให้จ่ายเงินค่าปรับในจำนวนมหาศาลคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่รู้จักทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะถูกผู้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์และหลังจากนั้นมันถึงจะมีการแก้ไขเป็นอะไรที่น่าอายมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจับเจ้าของบริษัทและเจ้าหน้าที่ขังคุกพวกเจ้าหน้าที่นี่แหละตัวดีเลยบริษัทจากต่างชาติไม่กล้าทำอะไรแบบนี้หรอกถ้าไม่ได้รับไฟเขียวจากข้าราชการคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมจะต้องให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แล้วค่อยจัดการจัดการเลยทันทีที่เห็นไม่ได้หรอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหลังจากนี้ถ้ามีการกระทำความผิดในลักษณะนี้ควรที่จะมีการบอกชื่อข้าราชการทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข้าราชการเขมรหลอกง่ายแค่มีเงินคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอยากรู้ว่าบริษัทนี้ใครเป็นเจ้าของทำไมถึงได้ดูมีอภิสิทธิ์มากกว่าบริษัทอื่นๆแล้วทำไมถึงไม่มีข่าวว่าพวกเขาถูกลงโทษคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าระบบข้าราชการของเขมรสามารถซื้อได้ด้วยเงินคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่แสดงให้เห็นในชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่ให้ความเคารพกับประชาชนเขมรทั้งประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเขมรแปลกมากทำไมภาษาเกาหลีกับภาษาเวียดนามถึงได้เดือดร้อนแต่ทำไมภาษาจีนถึงได้นิ่งกันไปหมด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่นี่คือกัมพูชาไม่ใช่เกาหลี หรือเหงียนไม่อยากจะพูดอะไรแต่ถ้าเปิดกิจการในเขมรก็ควรจะให้เกียรติกับคนเขมรเขียนภาษาเขมรขึ้นบนป้ายหรือถ้าต้องการจะเขียนภาษาต่างชาติอย่างน้อยๆด้านบนสุดก็ควรจะมีภาษาเขมรติดไว้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในดินแดนเขมรไม่มีชาวต่างชาติที่เข้ามาทำลายคนที่ทำลายก็คือคนเขมรด้วยกันเองนี่แหละคนเขมรหลายต่อหลายคนไม่คิดจะทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองสนแค่ว่าจะทำอะไรแล้วถึงจะได้เงินไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นการทำลายประเทศหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้ก็รู้ตอนนี้พวกเสียมกำลังหนุนเวียดนามแล้วทำไมถึงยังกล้าเอาธงเวียดนามมาขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อได้เลยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวียดนามจะครองประเทศกัมพูชาทั้งหมดเตรียมออกเดินทางไปอยู่ต่างประเทศได้เลยพวกคนเขมรอ้าวนี่อย่าบอกนะครับว่าจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยกันเนี่ยอ่าหลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับก็ความคิดเห็นจะไปในทิศทางเดียวกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือไม่พอใจนะครับว่าทำไมถึงได้มีธงจากต่างชาติเข้ามาติดอยู่ที่ภายในประเทศกัมพูชานะครับส่วนสำหรับเรื่องนี้ถ้าถามว่าแล้วนะหัวงอกล่ะคิดยังไงนะก็คิดว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคนกัมพูชาพวกเขาคิดมากกันเกินไปหรือเปล่าเพราะถ้าเทียบกับที่ไทยแล้วเนี่ยถ้าหากเราเห็นว่ามีบริษัทที่ติดธงที่มันเป็นธงต่างชาติอะไรพวกนี้เราก็จะเฉยๆกันนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่ามันเป็นการเปิดบริษัทของชาวต่างชาติแต่ยังไงซะการเปิดบริษัทของชาวต่างชาติก็จะนำมาด้วยการจ้างงานที่ก็เอาคนในพื้นที่นี่แหละที่เข้าไปทำงานนะครับเขาคงไม่เฮโลเอาคนจากประเทศเขาเข้ามาทำงานที่ประเทศอื่นหรอกนะครับมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะแต่ถ้าแค่เปิดบริษัทและรับพนักงานในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นการ save ค่าใช้จ่ายไปได้มากโขเลยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องดีกับประเทศนั้นๆด้วยนะถ้าหากมีบริษัทต่างชาติเข้าไปเปิดนะครับนี่อะไรดันมามีดราม่าเรื่องไก่แค่ธงแค่นี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนเขมรเนี่ยเขาเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรกับแค่เรื่องธงนะครับขนาดตัวเขาเองเนี่ยเวลาไปต่างประเทศยังชอบถือธงไปเลยนะครับแล้วเวลาคนต่างชาติมาที่ประเทศตัวเองดันไม่อยากจะให้ติดธงเข้ามาด้วยซะอย่างนั้นฟังฟังดูมันก็ดูเหมือนจะย้อนแย้งยังไงชอบกลเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็ขออนุญาตลากันเลยกันละกันขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่าสวีดัตและสวัสดีครับ